บอล กฤษณะเคลื่อนไหวล่าสุดลงรูปลูกสาวสองรูปกับโมเมนต์น่ารักในวันแม่ค่ะ ยังคงถูกจับตาในความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องสำหรับบอล กฤษณะอดีตสามีอุ้มลักขณาหลังจากที่ประกาศแยกทางกันไปค่ะโดยยังคงสถานะเป็นพ่อและแม่ของลูกในตอนนี้ ไอ จี ของหนุ่มบอลก็เปิดให้คนเข้ามาคอมเมนต์หลังก่อนหน้านี้เจอทัวร์ลงและมีคอมเมนต์ถล่มเป็นดราม่ากันเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งล่าสุดวันที่ สิบสอง สิงหาคมนั้นบอล กฤษณะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวทาง ไอ จี อีกครั้งโดยได้โพสต์ภาพของลูกสาวสองคนน้องดิสนีย์กับน้องการ์ตูนกับโมเมนต์ที่น่ารักค่ะลูกๆมาเซอร์ไพรส์วันแม่โดยน้องการ์ตูนนั้นถือพวงมาลัยมาไหว้ส่วนน้องดิสนีย์ก็ถือซองแดงปึกหนาพร้อมระบุว่าลูกๆเซอร์ไพรส์วันแม่ค่ะถึงแม้ภาพดังกล่าวจะไม่ได้เปิดให้คอมเมนต์แต่ก็มีคนมากดไลค์กับความน่ารักของน้องๆกันเป็นจำนวนมากค่ะ